ค่ะ เราจะมาพูดตัดนาโอะโชว์นาโอะนะคะ
สวนหน้าโอเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำต้นไม้
มีต้นอะไรบ้างคะ
ตรงฝานี่แล้วก็ไปฝั่งนู้น
อ่ะตรงนี้อะไรเนี่ย
ต้นอะไรคะ
นี่อะไร
ปะแปะ
ไหนขอดูหน่อย
ปอแป๊ะคืออะไรปอแป๊ะเป็นยังไง
อ๋อ ปอแปะเป็นยังไง
นี่ค่ะ
ลงน้ำแล้วเป็นไง
ลงน้ำแล้วเป็นยังไง
ดีแปะ
แปะแปะโอเค
แปะ แปะ
แล้วมีต้นอะไรอีกคะ
แพ้จ้า
นี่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 
แสงจันทร์
นี่ต้นอะไร ต้นอะไร
ภูอะไร ภูด่าง
ผู้ดา
อ่ะแสงจันทร์ไหนไหนชี้ให้ป้าดู
อืม
ให้ยายมาด้วยค่ะ
แล้วมีต้นไหนอีกไหนแนะนำสิ
แล้วก็ให้ยายมาช่วย
โอ้ตรงนี้มีต้นอะไรเต็มเลยเนี่ยป้าไม่รู้จักเลยเนี่ย
ปลูกต้นไม้ต้นไหนโจ้แม่นาต้นเดียวไม่ไหวหรอก
<laughs> อะไรนะ
ปลูกต้นไม้ตั้งหลายต้นแนะนำต้นเดียวไม่ไหวหรอก
โอ้ก็แนะนำทุกต้นสิ ได้เปล่า
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว ต้องให้แม่มาช่วยดิ
ต้องให้แม่มาช่วยหนูจำไม่หมดใช่ไหม
ใช่
อ๋อหนูจำได้ไม่หมด
ไปตรงซอกนู้นไหมมีอะไรไหม
ไหนชมพู่มะเหมี่ยวอยู่ไหนไหนพาไปสิ
ไม่สวยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะแดดส่องหน้า
แต่ตอนแรกเราต้องทำแบบนี้
เอาเช้าสวนตัวน้อยไป ไหนชมพู่มะเหมี่ยวอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวไปดู
นำไปเลย
เดี๋ยวดูใต้ๆไปเลยค่ะ
เดินดีๆค่ะ
เดี๋ยวดีๆนะ ล้มปักเลยนะ
นี่ค่ะ
อ๋อชม
อ๋อไหนดูดินี่อ๋อนี่ต้นชมพูมะเหมี่ยวใช่ไหม
ไหนแล้วมารักพี่นกอยู่ไหนมารักพี่นก อ๋อ
นี่
ไหนไหนไหน อ๋ออย่าดึงนะอย่าดึงนะ
อ๋ออย่าดึงนะคะ
ให้เธอจะดูสิคะ
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
แหวน
อันนี้ต้นอะไร เนี่ย นี่อะไร
โหอะไร
โทรศัพท์
โหอะไรนะ
ท้อใหญ่
โหระพาเหรอ
ของยายโหระพาของยาย
อ๋อแล้วเนี่ยโอ้
เดี๋ยวตรงนี้ค่ะเขาเด็ก
ขอเก็บ
เก็บอะไรอ่ะ
เกสรชมพู่มะเหมี่ยว
เก็บอะไรอ่ะ
เด็กเถอะ
เก็บถอนของอะไร
แต่พูดมาไม่
เก็บไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตาไปทิ้ง
เก็บไว้ทิ้ง
โอ้โหนั่งลงไป
อือหือ ลุกขึ้นมาก่อนไหม อืมอาบน้ำเลยไม่อาบน้ำเลย
มา
พริกเหลืองอยู่ไหนพริกเหลืองอ่ะต้นพริกเหลืองอยู่ไหน
พริกเหลือง
อันนี้นี่ท้อชมพู่
โอ้นี่ถอนวัชพืช
ไหนไหนดูวัชพืชดิ
นี่
ไหน อืม
นี่อาชมพู่
อืมโอ้ขยันขยัน
อืม
อือหือ
อืมอืม
อืม
เอามาให้ป้าถุงให้
thank you นี่นะวัชพืช
นี่ไง
ให้มาม่าช่วยเด็กไง
นี่ไงถอนอยู่ตรงนี้ไง
โอ้ย
โอ้เยอะแยะเลย โอ้ย มีอะไรอีกอ่ะ ไป
นี่
มืออ่ะ ผีอ่ะ
พอแล้ว โอ้นี่ต้นอะไร
ไปขึ้นละ
นี่ต้นอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้โอ้
เดี๋ยวมาทั้งคู่
เนี่ยนี่ต้นอะไร
ไว้
อ๋อจะไปถอดไอ้หนูค่ะ
อะไรนะ
ไปถอนแป๊บนึงค่ะ
เนี่ยนี่ก็ได้เลย ก็ได้
ถอนวัชพืช
เขาชอบมานั่งถอนวัชพืชแถวเนี้ย
หรอ
ถ้ามันนะ
โอ้ถอนวัชพืชทุกวันเลยเหรอ
ใช่
มา อืม
มันไม่อีกนะ แล้วกินเสร็จแล้วมากินเสร็จแล้ว
เมื่อกี้เห็นแวบ
นี่ไง
ฮะ เรา
ต้นเล็กไงอ่ะมา ได้หลายต้นละไปเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว
ๆนี่ไง
เนี่ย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  โอ
อื้ ม
ย
ท่าอะไรเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป
สองต้นนี้แล้วขึ้นแล้วนะ
ไม่ได้
มันสกปรกแล้วกรงก็จะขึ้นแล้ว
มา come on
อุตไปแนะนำต้นไม้ต่อนะ
ไปดิ นี่ต้นอะไรอ่ะ นี่ต้นอะไร
แต่ไม่บอก
แต่รองเท้าดีๆโอจัง
อ่ะมาแนะนำนะ
นี่ต้นอะไร
ไหนชวนชม
นี่ที่เกาะอยู่
อืม
เอามาละ
เราไปดีค่ะ
เราเป็นลิงเหรอคะ ลิงมันร้องยังไง
แล้วไปเด็ดทำไม
มาแล้วไปแล้วอ่ะมาขึ้นแล้วนะ
โอ้มามา
ให้ป้าดูด้วยหนูจะมาแนะนำโถต่อ
แนะนำอะไรอ่ะ
จะแนะนำไม่หมดเลย
อือหือ
จะแนะนำไม่หมด อาม่าไปไหนอ่ะ
มาขึ้นไปอาบน้ำแล้ว
ไปบ๊ายบายค่ะ อาบน้ำก่อน
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่หนูทำอะไร
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรคะติดตาม กดอะไรกดอะไร
โตะสะพายค่ะ
กดสไป
กดสไปร์เหรอ
โตะสะพาย
สไปร์โอ้มองอะไรอ่ะ
สะพาย อาจารย์แนะนำให้ป้า
ไหนนี่ต้นอะไร
ตอนแนะนำโต
เนี่ยนะ
เอ้ย
ต้นอะไร
ต้นอะไรทับทิม
ทันทีอันนี้เจ้าโทษนะคะอันนี้เจ้าโทษ
ไหนต้นข้าวโพดเหรอต้นส้ม
ต้นส้มต้นส้มกงก็ไปแล้วเห็นไหม
ไปบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กด subscribe
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่
เจอกันใหม่นะคะ
อ่ะมองนี่สิมองนี่สิ อ้าวไม่สนใจ
โอ้ ย